เป็นแม่ลูกที่สองนะครับ ผสมกับพ่อกาเลต KF68 นะครับ สถานะท้อง 6 เดือนกว่าแล้วครับ จะเข้า 7 เดือน หูหูเชื่องๆครับพี่น้อง สูงใหญ่ครับ ปานสร้างคุณละครับ ความสูง 152 นะครับ ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ ประกันมารประกันตำหนิทุกจุดครับ น้ำรางลึกครับ นมสี่เต้าไม่มีติ่งนะครับ จับรูปได้จกได้บายได้นะครับ นี่ครับ นมสี่เต้านะครับ ไม่มีติ่งครับ นมงาม บือลึงบ่ขาดครับ เล็บสวยครับ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง หางลามดีครับ บันทายครับ จิ้มดำนะครับ